ครับวันนี้เราให้ดูพลอยสตาร์หลายๆไซส์หลายๆขนาดนะครับ พลอยสตาร์แต่ละไซส์ ก็มีดาว สวย แต่ละไซส์นะครับก็ เนื้อดีนะครับเนื้อดี พลอยสตาร์จันทบุรีเบาบ้านบางระจันครับ ขาสวยดาวดีเนื้อดี ขาดาวชัดเรียกว่าขาสวยเรียกเป็นขาเป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆนะครับความแวววาวเมื่อโดนแสงไฟ เมื่อโดนแสงไฟก็จะมีดาวออก พลอยธรรมชาตินะครับเป็นพลอยที่มีลักษณะพิเศษแสงมันจะออกมาเป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็กระจายเป็นดาวนะครับเลยเรียกสตาร์ มันมีจุดโฟกัสจุดที่ว่าแสงออก แล้วก็มีแฉกกระจายออกไป เหมือนเราดูอะไรครับดูดวงดาวเวลาถ่ายรูปมันจะมีแสง ออกเป็นแฉกๆนะครับเพื่อถ่าย ย้อนแสงหรือถ่ายไปปะทะกับแสง พระอาทิตย์ที่ส่งลงมานะครับ เป็นดาวอย่างนี้ครับเป็นดาว The Star The Star เป็นพลอย ที่มีอำนาจมีพลังนะครับ มีพลังของ พลังแฝงนะครับ เนื้อพลอยก็ เนื้อแข็งนะครับแข็งที่สุด แข็งที่สุดนะครับบรรดาพลอย นะครับ แก่งครับแก่ง เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นพลอยก็เป็นแร่ แล้วก็เวลาไปเผาก็เปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามเชื้อนะครับ มีเชื้อเหลืองเชื้อเขียวเชื้อเงิน นะครับเราก็ เลือกเอา ตามเชื้อจะให้เป็นสีโทนไหน นะครับ พลอยสตาร์จันทบุรี